ห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนแห่งความพอเพียง
สวัสดีคณะกรรมการประเมินห้องเรียนคุณภาพ และห้องเรียนแห่งความพอเพียง ดิฉัน นางสาวณนิชาโนพวน ครูประจำชั้นอนุบาลสามทับหนึ่ง วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศภายในห้องเรียนไปชมกันเลยค่ะ
ห้องเรียนแห่งความพอเพียง ประกอบด้วย ป้ายชื่อห้องเรียน ป้ายชื่อครูประจำชั้น ป้ายสมาชิกในห้องเรียน สถิติการมาเรียนประจำวัน สัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ พระบรมราโชวาท หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดบรรยากาศในห้องเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อย เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ คุณครูจัดการเรียนการสอนด้วยแผนการจัดการเรียนรู้ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ที่ยั่งยืน เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขในการเรียน
อ่าสวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำเจลล้างมือนะคะ ก่อนอื่นการทำเจลล้างมือเราจะทำเราต้องรู้ประโยชน์ ประโยชน์ของเจลล้างมือคืออะไรลูก ช่วยอะไร อ่าชื่อ อ่าช่วยทำลายสิ่งสกปรกออกนอกตัวเรา แล้วการทำเจลล้างมือเราต้องรู้ขั้นตอนการทำเจลล้างมือนะคะ เราจะใช้ดอกอัญชันเนี่ยทำเป็นสีของเจล ดอกอัญชันเก็บได้จาก สวนเกษตรแล้วก็มีอยู่ตรงข้างหน้าห้องเรียนของเรานะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นแรกขั้นที่หนึ่งเราต้องเตรียมภาชนะหรือกะละมังเนี่ยแล้วมีไม้พายที่ใช้ในการกวนเจล เราจะ ใช้คาร์โบพอหรือสารตั้งต้นในการทำให้เกิดเจลเนี่ย ผสมอ่าผสมไปกับน้ำแล้วกวนให้เข้ากันจนละลาย ขั้นที่สองเราจะเทแอลกอฮอล์นะคะ ลงไปผสมแล้วกวนให้เข้ากัน ขั้นตอนที่สามเราจะใช้ ที อี เอ ที อี เอ ตัวนี้จะช่วยให้เจลมีความเหนียวหนืดอ่าเหนียวข้นเลยนะคะ พอเราใส่ ที อี เอ เสร็จไปลงไปนะคะ เราก็กวนให้มันเกิดความเหนียวหนืด แล้วเราจะเติม น้ำดอกอัญชันที่เราสกัดเอาไว้เนี่ยลงไปในเจลนะคะ กวนผสมกันให้เข้ากัน เป็นสี เป็นสีของดอกอัญชันนะคะ แล้วก็เติมน้ำหอม น้ำหอมจะช่วยทำให้เกิดความอยากใช้ แล้วก็มีกลิ่นที่น่าใช้มากยิ่งขึ้น อ่า เด็กๆทุกคนก็เข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจกใบงานให้เด็กๆนะคะ ได้ทำให้หนูระบายสีขวดเจลนะคะ
ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ การคิด การแก้ปัญหา ด้วยกระบวนการถอดหลักคิด สอง สาม สี่ มีผลงาน ชิ้นงานที่บ่งชี้ถึงความพอเพียง ดำเนินชีวิตประจำวันตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวัน การออมทรัพย์ จดบันทึกการทำความดีของนักเรียน ร่วมกิจกรรมต่างๆกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข